สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนเฮียมาแล้วนะ วันนี้จะมาประกอบตัวนี่ RX 121 นะ ชื่อมันแบบ โอ้โห Hazel Custom นะ ตัวนี้คือเป็นเหมือนจะเป็นอยู่ในภาค หนังสือการ์ตูนนะครับผมนะฮะ ก็คือว่ามันเป็น เขาเรียกว่า Double Gundam Zeta Advance อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้จำผิดขออภัยนะครับผม อ้าวดูนี่อยู่ข้างหน้าของคนละวูบนี่เป็นไงหน้ากล่อง RX 121 นะ Gundam R1 Hazel Custom Titan Prototype นะ หน้ากล่องของมันนะ สวยนะเนี่ย หัวหุ่นของมันดูแบบอลังการนะ อ้วนๆเลยมีออปชั่นเยอะ HG Universal Century นะครับ ผลิตปี 2005 นะครับผม นี่ ด้านข้างของมันก็สวยเป็นไงเล่า เนี่ยดูดิ ดูดิ ดูดิ โคตรเยอะอะโคตรอลังเลยด้านหน้าด้านหลังนะ นี่ข้างนี้นะครับ มันก็จะบอก พวกออปชั่นพวกอะไรของมันนะฮะ ก็สวยงามเหมือนกันนะฮะ อ้าว เรามาดูดีกว่าข้างในมันจะเป็นไงก่อนที่เราจะประกอบนะครับ อ้าวแกะออกมาครับปึ๊บ มี1ถุง 2ถุง 3ถุง แล้วก็นี่ครับ นี่คู่มือของมันนะครับ เห็นไหมเห็นไหมหน้าตาแบบค่อนข้างที่จะหล่อๆเลยนะครับผม คู่มือเป็นแผ่นพับนะครับผมนี่นี่นี่เฮ้ยดูดีว่ะ นี่คู่มือการประกอบมันก็จะประมาณนี้นะครับผมประกอบเสร็จแล้วมันก็หล่อๆเหมือนมีโล่มาให้2อันนะทุกคนอ่ะเรามาดูแผงกันดีกว่าว่าจะเป็นไง นี่ครับถุงแรกของมันก็จะมีสีน้ำเงินแบบนี้นะครับสีเหลืองสีแดงสีขาวเฮ้ยคมดีเหมือนกันนะทุกคนคมดีเหมือนกันนะมี1 2นะแล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้ แผงที่3ก็จะเป็นแผง พวก ข้อต่อพวกอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีสติกเกอร์ฟอยล์มาให้นะแผงที่4กับแผงที่5เป็น PC นะครับผมแผงที่5ก็จะเป็นชุดเกราะของมันนะฮะก็ มีแค่5แผงเองเหรอวะแต่คือดูเหมือนตัวมันอลังการยังไงก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าประกอบกันดีกว่าเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูว่าจะหล่อแค่ไหนเฮียพร้อมป้ายยาแล้วเว้ยไปประกอบกันเลย เฮ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงนี่ ประกอบเสร็จแล้วนี่หล่อๆเลยเฮ้ยปรับเก้าอี้นิดนึง หืด อ่ะโอเคนะฮะ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนตัวนี้นะครับผมนี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับกล่องของมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก
Okay.
RX 121 Gundam TR-1 Hazel Custom Titan Prototype Mobile Suit นะฮะ ตัวเนี้ยเฮียไปเห็นมาแล้วปรากฏว่าเฮ้ยอยากได้ เหมือนมันกันหายากแล้วล่ะ ต่อไปดูที่ร้านไปดูที่หลายๆร้านเฮ้ยมันก็ไม่มีนะเฮียไปได้ในแอปพลิเคชัน Lazada หรือ Shopee อะไรสักอย่างนี่แหละได้มาในราคา500 ไปปลายๆนะครับ580อะไรประมาณนี้
Okay.
ตอนแรกเฮียเห็นน่ะอ่ะให้ดูนะ ทุกคนดูดิดูนะหน้าตามันแบบมันดูแบบใหญ่ดูอลังการดูมี ขาที่ใหญ่ดีตัวคือความพิเศษของมันอะด้วยดีไซน์เลยชอบ
Okay.
เลยลองหามาดูแต่เพราะว่าประกอบไปแล้วเนี่ยเลยไปหาตัวอื่นแต่ปรากฏว่าหาไม่ได้เว้ยในซีรีส์นี้คือ ในมุมของเฮียนะเฮียว่ามันสวยดี ในมุมของเฮียเฮียว่ามันคุ้มดีในราคา500กว่าบาทมันแล้วแต่คนชอบแต่เฮียดูดีไซน์นะ ให้ทุกคนดูนะมันเท่นะมันดูเป็นเหลี่ยมคือมันมีอะไรอ่ะดูแล้วมันมีอะไรเหมือนกันนะซึ่งตัวเนี้ย ที่จัดมาเนี่ยแบบไม่ได้คิดอะไรมาก พอประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่มันให้มานะทุกคนนี่มันให้โล่แบบนี้นะฮะแล้วก็มีโล่สำรองมาอีก1อันนะฮะโล่มี2อันเลยนะครับ
Okay.
ปืนนี่ หล่อๆแบบนี้นะเป็นปืนสั้นนะดีไซน์สวยแต่ทุกคน ดูดีไซน์ของมันนะ โดยตัวของมันเองด้วย ชุดเกราะดิวขาดินะมีแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะด้านหน้านี่ด้านหลังแบบนี้คือเท่อะแล้วก็ backpack ของมันตรงนี้ขยับได้ด้วยนะฮะขยับได้ด้วยแล้วก็ มันเท่แล้วก็ให้ไอตัว beam มาอีก1อันนะครับผมแล้วก็มือมาอีก1ข้างแล้วก็ option เล็กๆน้อยๆติดตรงไหล่อะไรประมาณนี้นะ อย่างนี้ดีกว่าทุกคน HG เนี่ยจุดขยับของมันอะไม่ได้ สวยหรูเหมือน MG หรอกแต่เลยนะฮะ มันก็ยังมีความเท่ของมันไม่ว่าจะเป็นล่องก็ดีไม่ว่าเป็นสติกเกอร์ให้มาโอเคเลยนะจะบอกให้แล้วก็ option โล่ของมันนะฮะแล้วก็ขาของมันทั้งล่องสติกเกอร์แล้วก็การตัดเส้นแล้วก็สีของมันเนี่ยมันเป็นสีขาวตัดสีน้ำเงินเข้มๆออกจะดำๆด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็เหลืองนะฮะแล้วก็มีเทานะมีเหลืองมีแดงเนี่ยเท่ว่ะนะดูโล่ดิเท่ปะล่ะ อ่ะแล้วมี2อันด้วยเอาทุกคนเฮียว่าไม่ได้มองถึงอะไรเลยมองถึง ความเป็นหุ่นยนต์มองถึง ไอพ่นอะไรเงี้ยสติกเกอร์ เฮียแบบไม่รู้จะพูดอะไรนะเอาเป็นว่าอ่ะจุดขยับของมันก็เป็นหัวเป็นไหล่เนี่ยตรงนี้นะแข็งเลยนะตรงนี้ก็ขยับได้นี่อย่างนี้เอว นี่ขา กลาง งอตรงนี้ขยับได้แบบนี้นะฮะก็ถือว่าแบบไม่ได้แย่เลยคือแข็งแรงอะ่ะเอาเป็นว่ายืนไงก็ยืนอย่างนั้นน่ะนะฮะทุกคนแล้วก็กระโปรงเนี่ยด้านข้างขยับได้คือมี magazine ของมันให้มาด้วยนะครับผมแล้วก็ในการยึดของโล่ถึงโล่มันจะเป็นตัวอันใหญ่ก็จริงนะคือแบบมือมันจะอยู่ไงก็อยู่แบบเท่ๆของมันเลยเฮียว่า ไททันฮาเซลตัวนี้นะ TR1 เนี่ยก็คือว่ามันออกมานานแล้วล่ะ แต่เฮียก็ดูดีไซน์ของมันคือไปเห็นเราไม่รู้ว่ามันคือแบบซีรีส์อะไรพอมาไล่ดูเนี่ยมันเป็นซีรีส์อีกแบบหนึ่งก็เลยแบบเฮ้ย ด้วยดีไซน์มันเท่ชอบด้วยดีไซน์ล้วนๆเลยก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะเฮียว่าไปลองดูนะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย
Okay.
ชอบด้วยดีไซน์ล้วนๆนะฮะไม่รู้จะรีวิวอะไรเพราะว่าในราคานี้แต่คือเฮียไปเห็นร้านอื่นเขาขายกระโดดเข้าไป 800-900 เป็นพันก็มีเพราะว่ามันเริ่มหายากแต่ชอบด้วยดีไซน์ประมาณนี้เลยไม่ได้มีอะไรแอบแฝงชอบล้วนๆนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยดูเนี่ยตรงนี้เนี่ย ยังไง backpack มีไอพ่นด้วยเห็นไหมแขนเนี่ยนี่ก็ หน้าอกบ่งบอกถึงความเป็นกันดั้มนะฮะด้านหน้าก็มีลูกเล่นตรงนี้นะฮะขามันใหญ่อะไรประมาณนี้นะก็ อันนี้รีวิวด้วยความชอบถ้าเกิด5ดาวเนี่ย เฮียให้5ดาวในระดับที่มันเป็น high grade นะฮะ
Okay.
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับราคาเฮียก็ให้5ดาวเพราะว่ายอมรับได้เพราะถ้าเกิดมันออกมาขายตอนนั้นเฮียก็คิดว่าราคามันคงไม่ได้หนีอะไรมากไปกว่านี้นะและ option ที่มันให้มาเฮียก็ให้5ดาวแล้วก็ สติ๊กเกอร์กับล่องเฮียก็ให้ก็ดาว การต่อสนุกก็ให้5ดาวคือว่าตัวเนี้ยเฮียชอบเว้ยทุกคนเอาเป็นว่าไม่มีอะไรมากครับผมก็ถ้าใครชอบก็ไปลองดูกันครับรีวิวง่ายๆประมาณนี้นะฮะเราชอบเพราะรูปร่างภายนอกอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ค่อยมาดูเรื่ององค์ประกอบของมันแต่โดยรวมชอบเว้ยเฮ้ยเอาเป็นว่า ประมาณนี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันนะครับไปดู ว่า detail ของมันเป็นไงเดี๋ยวเฮียถ่ายใกล้ๆให้ดูนะจ๊ะไปเลยจ้ะเจอกันพรุ่งนี้ bye bye สวัสดีครับตัวนี้ก็ชอบเลยไททัน Prototype Mobile Suit หรือเขาเรียกว่าฮัสเซลนะครับผมพวก TR ประมาณนี้นะฮะไปเลยจ้ะ bye bye สวัสดีครับ ง่ายๆว่าคลิปเนี้ย